ลำน้ำพองครับผม สวัสดีนะท่านครับผู้รับชม วันนี้ก็มาที่ลำน้ำพองเหมือนเดิมวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม มาลำน้ำพองครับผม สาเหตุที่ผมมาลำน้ำพองเพราะว่าปลาลำน้ำพองเนี่ยมันเป็นน้ำไหลครับ พอน้ำไหลปุ๊บเนี่ยปลาที่มันเข้าแต่ละหมายเนี่ยมันก็จะวนเวียนเข้าอยู่ตลอดครับ มันเหมือนกับน้ำนิ่งเนาะ ถ้าน้ำนิ่งเนี่ยฝูงอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้น พอฝูงอยู่ตรงไหนตรงนั้นเราเจอฝูงเราตีฝูงหมด เราก็ต้องหาฝูงใหม่ครับ แต่ลำน้ำพองเนี่ยเทคนิคของผมก็คือไปที่หมายครับอย่างเช่นไม้กอไผ่ไม้ สวะผักตบชวาอย่างเงี้ย ที่มันเป็นไม้ปลาตัวไหนที่เราได้มันแล้วเนี่ยตัวอื่นจะเข้ามาแทนครับ เพราะว่าข้างๆเนี่ยมัน ข้างๆเนี่ยมันแปลนครับนี่ริมตลิ่งเนี่ยมันโล่ง แล้วมันก็จะมีไม้กอไผ่ล้มมีไม้สวะ อย่างเงี้ยเราก็จะ ไปตามสวะตามกอไผ่ล้ม นะครับโดยเฉพาะถ้าไม้ไหนที่มันเคยมีเนี่ยมันก็จะมีตัวเข้ามาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยววันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันเดี๋ยวไล่ลงไปข้างโน้นครับสะพานห้วยเสียว โอเค ยาวๆครับผม ไม้แรกที่จะเข้าก็คือไม้กอไผ่ครับ สังเกตกอไผ่ไหมครับ กอไผ่ล้ม แต่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงครับ ดังนั้นพอเวลาเที่ยงตรงเนี่ย ปลามันจะลงลึก ท่านวิธีการก็คือปล่อยให้เหยื่อจมลงจน ลึกสักหน่อยหนึ่งครับเพื่อให้ลงถึงปลา ปลาก็จะวนเวียนอยู่ข้างล่าง ครับมันไม่เหมือนตอนเช้ากับตอนเย็นที่ปลามันขึ้นผิวน้ำครับ ตอนนี้ปลาก็อยู่ลึก เดี๋ยวลองดูหมายนี้ครับผม เดี๋ยวนี้ลองเหยื่อจีน ปัญหาของเหยื่อ sinking นี่คือมันมีสองตะขอครับ มันพอตะขอโดนตึงโดนปลาตะขอหนึ่งมีสิทธิ์ติดสวะได้ ดังนั้นส่วนมากผมก็จะใช้ spool ปล่อยจมนิดนึงนะครับ ถ้ามีปลาไม่เกิน 2-3 ครั้งครับกิน แต่บางหมายมันก็ต้องตื้อนานหน่อย ผมไม่อยากเสี่ยงเรื่อง sinking เลย เพราะข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้สภาพหมายครับ เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะ เปลี่ยนเหยื่อถนัด ที่ผมใช้ spool เนี่ยมันจะมีสองสีครับ คือตัวหนึ่งเป็นสีเงินตัวหนึ่งเป็นสีทอง ปลาเนี่ยถ้าตัวหนึ่งมันโฉบติด ก็แล้วไปถ้าไม่ติดให้เปลี่ยนสีครับวิธีการก็จบ spool มันจะมีตัวขอเดียวครับ นั่นเวลาปลามันกัดเนี่ย เวลามันลากเข้าติดสวะเนี่ยมันก็เลย ให้ติดยากนิดนึงครับ ยิ่งกัดลึกๆเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้ากัดไม่มีโอกาสหลุดก็มี ดู spool ครับผม สปูลเราก็ปล่อยลึกได้ หนึ่งตัวมาแล้ว โอเค โดนแล้ว โดนแต้มที่หนึ่ง ทีเดียว แต้มที่หนึ่งครับ โอ้เขื่อน มาแล้วครับเขื่อนอุบลรัตน์ <laughs> ตอนนี้วันอาทิตย์ที่14โอ้แม่น18 มกราคมครับ หลังจากวันครู มาเขื่อนอุบลรัตน์ครับตอนนี้เที่ยงตรงครับแต่ว่าไม่มีลมเลยนิดเดียวเลย ตื่นสายครับ เดี๋ยวมาดูกระสูบเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม เฮ้ยยาวๆ ตอนนี้อยู่ในเรือ ตอนนี้เราไม่รู้หมายปลาเขื่อนอุบลรัตน์ตีไปเรื่อยๆแต่แถวอุทยาน เหยื่อก็ยังใช้สปูนเหมือนเดิมครับ บรรยากาศขมุกขมัว ตีสุ่มเอา ถ้าฟุกก็โดน โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยฝูงเริ่มเลยครับ อุ้ย ติดกิ่งไม้ ตัวแรกหลุด โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วหนึ่งจ้า โอ้ สวยๆอยู่ นี่หลุดเฉย เอ้ย มาแล้ว ตัวแรก ตัวที่สอง